ไปดูบรรยากาศเทศกาลหนังเมืองคานส์ที่ฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะคะภารกิจนี้เนี่ยคุณแซค ธราวุฒินะคะก็ติดตามไปดูความเคลื่อนไหวด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของภาพยนตร์ที่กระทรวงวัฒนธรรมและก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจับมือกับทั้งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชนนะคะแล้วก็มีการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องของภาพยนตร์คุณผู้ชมซึ่งมีการไปเปิดคูหาประเทศไทยนะคะที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ที่ฝรั่งเศสซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีการแถลงความสำเร็จในการ
ครับ
เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศด้วยรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณแซค ธราวุฒิ ฤทธิอักษรค่ะ
ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านครับนำทุกท่านนะครับมาติดตามภาพบรรยากาศเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ 77 นะครับโดยทางด้านปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้แถลงความสำเร็จสำหรับการเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ในต่างประเทศครับโดยคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าในปี 2567 นี้จะสามารถสร้างเม็ดเงินในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศไทยได้มากถึงกว่า 7,500 ล้านบาทครับ โดยในวันนี้เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับณ คูหาประชาสัมพันธ์ในนามทีมไทยแลนด์นำโดยนายอารันบุญชัยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายจาตุรนต์ภักดีวานิชอธิบดีกรมการท่องเที่ยว ตลอดจนคู่ค้าทางธุรกิจและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ในขณะที่ทางด้านนายอารันปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าประเทศไทยที่ถือว่าเป็นได้รับการยอมรับว่าเป็นสถานที่การถ่ายทำภาพยนตร์ที่สวยงามโดยมีทีมงานที่มีประสบการณ์และโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งทำให้ประเทศไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศในตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์นานาชาติโดยในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ 77 นะครับประเทศไทยถือว่ามีการพัฒนาการและก็ความสำเร็จของมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยและที่สำคัญนะครับผู้ประกอบการที่สนใจเข้ารับมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มีเงินลงทุนสูงสุดมากกว่า 10 ล้านยูโร เช่นเรื่อง The Meg 2 จากภาพยนตร์เรื่อง The Creator ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีคริสตศักราช 2023 และภาพยนตร์ซีรีส์ชื่อดังที่กำลังถ่ายทำที่เกาะสมุยจังหวัดภูเก็ต นั่นก็คือเรื่อง White Lotus ซีซั่น 3 ซึ่งมีลิซ่าวง Blackpink นั้นแสดงนำก็ทำให้ธุรกิจการถ่ายทำภาพยนตร์นั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ อีกทั้งประเทศไทยถือว่าได้มีการประกาศใช้มาตรการจูงใจหรือว่า Incentive เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการภาพยนตร์ต่างประเทศมาถ่ายทำในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยครับโดยคุณผู้ชมครับหากย้อนกลับไปในปี 2560 ในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ 70 ซึ่งงานในครั้งนั้นนะครับทำให้ได้รับความสนใจจากผู้สร้างภาพยนตร์นานาชาติเป็นอย่างมากนะครับไม่เพียงเท่านั้นปัจจุบันมีภาพยนตร์ต่างประเทศที่มีความประสงค์ขอรับมาตรการดังกล่าวจำนวนกว่า 70 เรื่องด้วยกันแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในประเทศมากถึงกว่า 15,000 ล้านบาทและก็มีภาพยนตร์ต่างประเทศที่ได้รับคืนเงินไปแล้วจำนวนทั้งสิ้นกว่า 46 เรื่องด้วยกันโดยใช้งบประมาณคืนเงินจำนวนกว่า 1,400 ล้านบาทครับโดยเฉพาะในปี 2566 ที่ผ่านมากองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศได้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากถึงกว่า 6,000 ล้านบาทครับและถือว่าเป็นสถิติจำนวนรายได้สูงสุดนับตั้งแต่มีมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยซึ่งเป็นเครื่องชี้วัดมาตรการนี้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในประเทศไทยครับและคาดการณ์กันว่าจากความสำเร็จในการเป็นสถานที่การถ่ายทำภาพยนตร์ในต่างประเทศในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ 77 หรือว่าในปี 2567 นี้นะครับจะสามารถสร้างเม็ดเงินในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมมากถึงกว่า 7,500 ล้านบาทครับ
ดูตัวเลขรายได้ย้อนหลังในปี 65 เราได้ประมาณ 4,600 ล้าน ปี 67 ปี 66 ขยับขึ้นมาเป็น 6,700 ล้าน ก็เลยปี 67 แน่นอนว่า 10% ที่โตขึ้นน่าจะได้อยู่ก็ประมาณ 7,500 ล้านนี่น่าจะได้อยู่ น่าจะได้ เพราะ 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรายได้เราประมาณ 3,200 ล้านบาทแล้วนะครับ แล้วก็งานเทศกาลเมืองคานเนี่ย2 วันที่ผ่านมาผู้สนใจเข้ามาประมาณ100ราย สนใจจะไปลงทุนจริงๆ ตอนนี้2รายแล้ว2รายแล้ว รายแรกประมาณ350 ล้าน รายที่2 80 ล้าน ที่เข้าไปจริงๆเม็ดเงินประมาณ400-500 ล้าน นั่นคือไปบ้านเราแน่นอนนะครับ รวมของเก่าอีก 3,000 ล้านเนี่ย 4,000 5,000 ล้านณ6 เดือนแรกนี่ผมว่า 4,500 ล้านนี่น่าจะได้ เพราะนั้นช่วงหลังผมคาดหวัง ว่า 7,500 ล้านนี่คงจะได้แน่ๆ 10% ของปี 67 ของปี 66 นะครับ
ด้านนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรกระทรวงวัฒนธรรมก็กล่าวว่าจากการเปิดคูหาประเทศไทยพบว่ามีบุคคลในวงการภาพยนตร์สนใจเข้าสอบถามเกี่ยวกับประเภทของภาพยนตร์และก็ละครโทรทัศน์รวมถึงบริษัทผู้ผลิตและช่องทางในการติดต่อเพื่อซื้อขายภาพยนตร์และก็ละครนั้นไปเผยแพร่ต่อนะครับนอกจากนี้ยังได้รับการสอบถามเกี่ยวกับมาตรการการคืนเงินการลงทุนการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยการอำนวยความสะดวกและก็การขออนุญาตการใช้สถานที่รวมถึงความพร้อมของสตูดิโอและอุปกรณ์ต่างๆในประเทศไทยโดยคาดการณ์กันว่าตลอดระยะเวลาของเทศกาลดังกล่าวนี้จะสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทยจากการเจรจาซื้อขายและก็การเชิญชวนให้ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามและมีสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลกแล้วประเทศไทยถือว่ายังเป็นประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและก็ปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้สร้างภาพยนตร์ซึ่งเพิ่มเสน่ห์ให้กับประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการถ่ายทำภาพยนตร์ชั้นนำโดยกองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศถือว่าเป็นเครื่องมือในการสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและก็ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการส่งเสริมประเทศไทยในฐานะแหล่งท่องเที่ยวที่สอดคล้องกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลไทยอีกด้วยครับ ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทยนะครับสำหรับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนะครับในส่วนของกองถ่ายทำภาพยนตร์ของต่างประเทศ ที่จะเดินทางเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย ซึ่งคนไทยทั้งประเทศนั้นก็ควรจะต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณแซคธนวุฒิฤทธิอักษรนะคะรายงานมาจากเทศกาลหนังเมืองคานส์นะคะที่ฝรั่งเศสนะคะก็จะ เป็นการรวบรวมของอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะทั่วโลกแล้วก็ไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะก็จะเห็นว่าตลาด ของไทยเนี่ยก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ
น่าสนใจนะฮะคือตอนนี้ช่วงนี้ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคมที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเชิญประชาชนไปเที่ยวงานครับครบรอบ 60 ปีรัฐพิธีเปิดเขื่อนภูมิพล นี่ฮะ อยู่ที่จังหวัดตากนะครับเขื่อนภูมิพลเนี่ยนับเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของประเทศไทยที่ดำเนินงานเพื่อประโยชน์ด้านชลประทานชะลอน้ำเพื่อบรรเทาอุทกภัยระบายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม ผลักดันน้ำเค็มเพื่อรักษาระบบนิเวศแล้วก็ยังมีผลพลอยได้ในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน พระปรมาภิไธยมาเป็นชื่อเขื่อนภูมิพล มาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเขื่อนนี้เรียกว่าสร้างประโยชน์อย่างอเนกประการ กับคนไทย ภายในงานนะครับมีกิจกรรมมากมายครับมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 กับเขื่อนภูมิพลชื่อว่า มหานทีนวมินทร์สายน้ำเพื่อแผ่นดิน แล้วก็จะมีการแสดงม่านน้ำเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นการแสดงแสงสีเสียงและวิดิทัศน์ 60 ปีเขื่อนภูมิพลผ่านม่านน้ำและการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์จากวงดุริยางค์กองทัพเรือ บริเวณสะพานปิงพิพัฒน์นะฮะ อันนี้อยากดูเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็มีการออกหน่วยโครงการแว่นแก้วให้บริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นกับผู้ที่มีปัญหาสายตากว่า 1,000 คนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเพื่อการศึกษาของนักเรียนมูลนิธิเขื่อนยันฮีเขื่อนยันฮีนี่เป็นชื่อเดิมนะครับของเขื่อนภูมิพลนะฮะ การประดับตกแต่งไฟแล้วก็การแสดงพลุสุดอลังการด้วยแล้วก็มีตลาดนัดเอ็นจีจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนรอบพื้นที่เขื่อนภูมิพล 60 ร้านค้านะครับพร้อมกับลุ้นรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 ทุกวันด้วย พิเศษนะครับชมมินิคอนเสิร์ตฟรีจากศิลปินชื่อดังฮะวันศุกร์เมื่อวานนี้เนาะอ๋อเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เป็นคุณต่ายอรทัยไปละ
ค่ะใช่ อืม
ส่วนวันนี้นะครับ18 พฤษภาคมเป็นคุณกุ้งสุทธิราชนี่ไปรับชมกันได้นะครับกฟผ.ยังมีรถ EV คอยให้บริการรับส่งฟรีนะครับจากอำเภอเมืองตากไปถึงเขื่อนภูมิพลณบริเวณหอกิตติคุณ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีผู้สนใจสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากหรือว่าโทรศัพท์สอบถาม 055 881 238
ก็เชิญชวนนะคะระหว่าง
ครับ
17-19 พฤษภาคมนี้นะคะคุณผู้ชม
เอาละครับหมดเวลาท็อปข่าวเที่ยงเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้แล้วนะครับเพจกับพี่กวาวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ